ใครที่มีคอมเก่าก็อาจจะกินสเปคนิดนึง ส่วนใครที่มีคอมแรงก็โชคดีไป ในโฟลเดอร์มีอะไรเยอะอย่างนี้แหละ คลิกเข้า Setup สำหรับใครที่อยากได้ข้อมูลหรือว่าคำอธิบายเพิ่มเติมผมแปะลิงก์ฝรั่งที่อธิบายไว้กระจ่างแล้วนะครับ ก็เข้ามาในโปรแกรมหน้าตาเป็นนี้เลือกเมาส์แล้วก็ใครที่มีหลายอัน ก็ไปกดทีละอันแล้วก็ restart ดูว่าเมาส์เราอยู่อันไหน เจอแล้วก็มาเลือกตรงนี้ตั้งค่าเป็นเลขที่สูงที่สุด กด install service และ restart ใครที่ไปรอด โอเคทำต่อ ก็มาติ๊ก filter on device แล้วก็ install service restart ใครไม่รอด ถอดเมาส์จาก ยู เอส บี หนึ่งไปเสียบอีกช่องหนึ่งแล้วมันก็จะ reset เหมือนเดิม ส่วนตั้งค่าเราก็ไปหาตั้งค่าที่มันเหมาะสมกับเราเอง ส่วน rate ตรงนี้ผมขอพูดนิดนึงสำหรับเมาส์ที่มี polling rate เยอะๆเนี่ย ก็มันอาจจะ lag นะเวลาเล่นเกม ก็ลองลดลดหาค่าที่มันเหมาะสมดูอย่างสมมติผมมี แปดพันเงี้ย ตั้ง แปดพัน แล้วมัน lag ก็ลดมาเหลือ สี่พัน สี่พัน lag ลดเหลือ สองพัน สองพัน ไม่ lag ก็เอา สองพัน ส่วนคีย์บอร์ดทำแบบเดียวกันเด๊ะๆและใครที่มีแบบ controller ก็ใช้วิธีแบบที่ผมพูดไปกับเมาส์คีย์บอร์ดแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ลองดูครับ